สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มารินชามมาอีกแล้ว คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็ยังเป็นบรรยากาศตามท้องทุ่งตะลุบตุบตับอยู่ โอ้ เสียงเด็กน้อยเรียก ว่าไปรีบเก็บมะม่วง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนแถวบ้านอีกแล้ว คนแถวบ้านอีกแล้ว คนรู้จักกันตะลุบตุบตับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บมะม่วงมากินกันอีกแล้วนะคะ เพราะอะไร วันหยุดเราต้องกินแล้วก็พักผ่อนชิลๆกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะบรรยากาศมะม่วงที่เราจะเก็บเป็นยังไงอีกนะคะ โควิด คุณผู้ชมเรากำลังจะไปเก็บมะม่วงทำแจ่วมะม่วงกินกันอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปกับน้องพัดไปน้องพัดแล้วไปเก็บมะม่วงกัน มะม่วงของใครต้องเอาหมดก็มีน้องอีกคนหนึ่งมาเก็บมะม่วงด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรากินทุกวันกินทุกวันมะม่วง แต่ว่าคราวนี้เราจะเอาทั้งมะม่วงเล็กมะม่วงใหญ่ผสมกันไป เพราะว่าวันก่อนเมื่อวานกินไปสามลูกไม้หมด ป่ามะม่วง โอ้มีดอกไม้พร้อม โอ้บอกละเอาลูกแดนลูกนี่เหรอ เอา
ฟันกินเปลือกมานะ
เออเออได้ได้ได้ จังใดนะปิดกินบ่ปิดเอาเลยเหรอ
ไม่รู้บอก
อึบได้หย่อนอะใส่มีดโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพังอึบ
เอาไหม
อึบนานได้แล้วได้แล้ว
เอาวะ
สองลูก เอาเฮาเฮาเอามะม่วงเขียวเสวยพร้อมแล้วเนาะ
พอแล้วพอพอพอ
สามลูกแล้วเอาไปไปสามลูกคือเก่าบ้านจึงสั่นสามลูกใช่ครับเอออึบอ่าโอเคสามลูกในตะกร้านี้พอแล้วมะม่วงที่เป็นพวงดกมากๆดกมากๆอันนี้บอกเอาอันนี้ค่ะมันดกหลายดกมากเราไม่กินอ่ะเราไม่กินเพราะว่ามันเปรี้ยวฮ่าฮ่าฮ่าเราเลือกได้เราเลือกได้
เจอ มาส้มบ่ ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
คุณผู้ชมตอนนี้เราเจออีกพวงหนึ่งแต่ว่า เราแบบกล้องจ๋ากล้องจ๋าหนูเข้ามาใกล้ๆก่อนเร็ว ค่อยๆเนี่ย มันดกมากเลยเนาะน้องพัดเนาะนี่ดกมากๆโอ๊ยเอาลูกไหนดีวะ
ตัวใหญ่
หรือว่าลูกลูกไหน
ตัวนี้เขียวใหญ่ค่ะ
หนู ตัวนี้เหรอ
อืม
เอาลูกนี้เหรอแต่ลูกนี้ก็ใหญ่อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง ลูกนี้เอาเอาลูกนี้แหละแล้วลูกนี้ใหญ่กว่าหมูเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สี่ลูกอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหยิบเพิ่มอีกลูกหนึ่งเพราะว่าอะไรเราอ่ะกินเยอะ
หนึ่งสอง
กินไม่หมดเราก็ทิ้งเรารวยเรื่องมะม่วงอ่ะลูกไหนวะ เอาลูกนี้ดีกว่าเออ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมะม่วงเราห้าลูกค่ะวันนี้โอเค
ตัว
ได้มะม่วงกันแล้วไปกิน
นี้ดิ
กับน้ำจิ้มกันต่อค่ะ
เป๊ะเป๊ะ
ก็เห็นบักหมูมันเป็นวงกลมแบบพี่สิ
บ่า
พาไปเบิ่งเด้อ
ไปเฮา
วงกลมเหมือนบักนาวเนี่ย
ไปเฮาได้มะม่วงหลายแล้วไปเฮา
บักม่วงใหญ่ต่อใหญ่ เฮ้ยกินอาหารก่อน ก่อน ขอกินเลยนะ
เอาเลย
พอแล้ว
ได้มะม่วงเต็มตะกร้าแล้วค่ะแต่ว่าเราเจอสิ่งที่แบบว่า raspberry cranberry mulberry ตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่กันอีกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า อะไรยังไง ไหนลูกมัน สรุปแล้วอันลูกหม่อนเนาะลูกหม่อน ไหน
หวาน
อ๋อตัวนี้มันหวาน
ซิมเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องมันจะเห็นหน้าชัดเดี๋ยวอีหละแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเบิ่งก่อน
หวานค่ะ แดงแล้วก็ออกม่วง
เดี๋ยวอีหล่าซิมเบิง
หวาน
บะ
ตัวนี้ก็เดะ
หวานนะพี่น้อง
เอาหลายๆอย่างสันเฮา
ตัวนี้แดงออกม่วงๆนิดนึงอะ
เป็นไงรสชาติ
อืมแซ่บ
บะเปรี้ยวอ่ะ
เนี่ย
อืม
โอ้ยลูกนี้ค่ะเดี๋ยวป้าเบิ่งก่อนอ๋ออีหล่า
เอาใส่เนี่ย
ซิมเบิงซิมเบิง
เนี่ย
อืมหวานเปรี้ยวหวานหวาน
บะเออเออเลิศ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 เก็บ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 เฮา อันนี้ยังไม่ดกเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีให้กินเรื่อยๆวิตามินซีสูงสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากอันนี้
ลืมเอาผ้ามา มาฟันต้นให้บักอันนี้ไปอะ ที่ผิวขึ้นไปเอาอยู่เนี่ย
เด็กๆชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเก็บไปกินไป
อืม อืม
เด็กๆตื่นเต้นมาก
แซ่บ
<laughs> ความสุขของเด็กๆเนาะวิถีชาวบ้านของเรามันเลิศที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ให้ดู คุณผู้ชมเราได้มะม่วงเต็มตะกร้ากันแล้ว เราก็ไปกินกันต่อค่ะ ซึ่งก็มีเอ่อ บรรดาแฟนคลับ ต่างจากหมู่บ้านเขาก็มากินกับเราด้วยเนาะ พริกไทยวันนี้หนูจะทำสูตรน้ำจิ้มอีกแล้วเหรอ สูตรน้ำจิ้มอ๋อฟ้าคามฟ้าคาม
พี่กันที่หายลงค่ะเลยค่ะ
พริกไทยฟ้าคามลง อันนี้คนทำน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ตำรวจตุ้มบัน
สองสองสองเจียว
สมัครเลยหกเจ็ดทำไมบุญรามนั่นอันเกินหรือ เจ็ดสองหกเจ็ด
ตะกงคือดี
อันเกินหรือปะเจ
เปรี้ยว
เลขทะเบียนตัว
แซ่บแซ่บ
อะไรศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แน่แน่มาเปรี้ยวแน่
เดี๋ยวเบิ้งเจ้าจังไหนแซ่บบ่
อร่อย
<laughs> ชิมอร่อย
สุดยอด
<laughs>
อย่าสร้างกว่านี่ไปคลื่นเลยลูกกระจายเลย
หมาจะละ
แน่แหละที่นี่เปิดบ้านเนาะ
นี่บัว นี่บัวถามว่า
มันเปรี้ยวเนาะ
ถามนี่บัว
กินได้จังไดวะยังไง
มันสด
อืม
เจ็ดทะเบียนรถอันหนึ่ง
แซ่บ
ไปยิงยังไงเลยจังเลย อันปืนหนึ่งล็อกหนึ่งใคร ล็อกห้าบาทสิบบาทหนึ่งใคร แบบโน้ไปให้
เปลี่ยนซ้าย
รับโอ้ยซี่แต่ละงวดไป ก็สี่ร้อย
น้องพัดเบิ่งฮานี่เอียง
แบบโน้ แบบโน้ห้าร้อยว่า
อืมแล้วเฮ็ด
สี่ร้อยเจ็ดสิบบ้านอาบยาไปแต่ละงวดปัดพันเออ
แน่ รุ่นแม่ ข้ามใครข้าม
บืนงวดเลือดงวดเรือมาบืนตะมันนี่มันเล็กตะโพบืนเล็กตะโพไปไหนว่าบืนบืนเล็กตะโพ ในเจอก็มีรถแบบนี้ไหนนะเขาจะจีเจบอกจะโพง
โอเค
แบบโนมานั่งลมแบบโนเอาเคยสมมติไป
บ้าเป็นไงเยอะ เจ้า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 แมวม่วง
หนึ่งสองสาม
เออ
ไปกินเลยอ่ะ อย่าไปปลาเท้าเนี่ยเนี่ยไหน
ดูไว้ว่าเจ้ามุ่งกันที
ไม่จังเล็กนะเนาะ
ไม่ได้พอตั้งมือแข่งกันนะ
แม่ใจนี่เลย
เจ้าคือกินแซ่บเลยเนาะยายเจ้านี่ค่ะ โอ้ย
เพื่อนจะปากว่าพี่เด้อ
แอมขนาดเนาะ
ช่างอภัย
เอาเลยเอาเลยอย่าฝ่าเด้อ
ไทยค่อยคนนึงนะ
เอาแพ้ไปแน่แพ้
ไปนั่งมาทั่วมาเละเยอะไหม
ว่าสมมติเราตกให้เนี่ยเลย
ตามนะ เร็ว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 
ตลกตกละ ตลกกาบังตลกกาบัง
คุณผู้ชมค่ะ การกินมะม่วงตอนเที่ยงกับเอ่อญาติๆเป็นความสุขที่แบบว่าตีเป็นมูลค่าไม่ได้ ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่กดติดตามและคือกดดูของเอ่อคลิปของข้าน้อย ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่สนับสนุนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ